สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่าน พบกับผมนนท์นาวิน อีกเช่นเคยในเรื่องเล่าจากสนามรบ เรามาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ลุงนนท์มานั่งอยู่ตรงนี้มานั่งอยู่ที่นี่นำเรื่องราววีรกรรมของฐานพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยมาเล่าให้พี่น้อง FC ได้ฟัง เล่ามาแล้ว400 กว่าคลิปพี่น้องถือว่าเยอะมาก การเล่าของผมนั้นอาจจะทำให้พี่น้อง FC หลายคนหลายท่านค่อนข้างจะเครียดได้เหมือนกัน โดยเฉพาะตัวของลุงนนท์เองเนี่ยรู้สึกเครียดพี่น้องเล่าไปก็อินไป ภาพเหตุการณ์ในอดีตนั้นมันวนเวียนเข้ามาในมโนสำนึกตลอดเวลา วันนี้ก็เลยอยากจะเพลาๆเรื่องเล่าจากสนามรบลงบ้าง วันนี้จะมาอ่านบทกลอนบทหนึ่งซึ่งไม่แน่ใจว่า ครูฝึกท่านใดเป็นผู้แต่งแต่เนื้อหานะครับกินใจพอสมควร บทกลอนบทนี้นะครับถูกแต่งขึ้นเมื่อช่วงปีพ.ศ. 2525 ในระหว่างที่ลุงนนท์กำลังฝึกอยู่ที่ส่วนการฝึกและศึกษาชค13ค่ายปักธงชัย นั่นคือบทกลอนของทหารพราน ทหารพรานเสี่ยงภัย ที่ในป่า แสนเหนื่อยล้าหนักยิ่ง กว่าสิ่งไหน เพื่อความสุขเป็นของ พี่น้องไทย เราจึงไปที่หมาย คือชายแดน นี่แหละคือแนวหน้า ผู้กล้าหาญ เราทำงานเหนื่อยยาก ลำบากแสน ข้าวจะกล้ำ น้ำจะกลืน ก็ขาดแคลน อยู่ชายแดน ใครจะเห็น คนเดนตาย แต่ นักรบสีดำกำยำอดทน คือประชาชนอาสาสมัครรบ ทัพบกจัดสรร เพิ่มเติมสมทบ นี่คือนักรบสีดำทหารพราน รุกหน้าลาเหยื่อศัตรูแผ่นดิน เชือดให้ดิ้นกวาดให้สิ้นทุกถิ่นสถาน ชุดสีดำประชดาประจันบานทหารพลานพลีชีพเพื่อชาติไทย ไทยต้องดำรง คงอยู่คู่ฟ้า ชาติศาสนามหาราชาพระคุณยิ่งใหญ่ ทหารพลานปฏิญาณเอาไว้หากใครลุกล้ำนักรบสีดำขย้ำทันที นักรบสีดำ เลือดแดงแรงฤทธิ์ ปราบปรามอมิตรฟ้าประกาศสิทธิ์ชี้หยิบยื่นความตายให้มันทันทีให้มันรู้ดีสีดำนั่นคือความตาย ตะแรดแตดแตด จบแล้วพี่น้อง บทกลอนที่ลุงนนท์ได้อ่านเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็บทเพลงที่ลุงนนท์ได้ขับร้องเมื่อสักครู่นะครับก็ขอมอบให้กับพี่น้อง FC ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่าจากสนามรบของลุงนนท์นะครับแล้วก็ขอมอบให้กับพี่น้องทหารพรานซึ่งประจำการอยู่ตามตะเข็บชายแดนไทยทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการกองทัพภาคที่1กองทัพภาคที่2กองทัพภาคที่3กองทัพภาคที่4โดยเฉพาะพี่น้อง ที่ประจำการอยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับฟังแล้วก็ขอให้มีความสุข กับการปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศนะครับลุงนนท์ขอให้กำลังใจพี่น้อง ทุกๆคน นะครับ สำหรับคลิปนี้ จะเล่าเรื่องราวความยากง่ายของภารกิจ 1. ปราบปรามผกค 2. ปราบปรามทหารเวียดนาม 3. ปราบปรามผู้ก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีพี่น้อง FC ประมาณสัก 5-6 คนนะครับฝากข้อคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปบอกว่า อยากให้ลุงนนท์เล่าเรื่องราวความยากง่ายของภารกิจการปราบปรามผกค ปราบปรามกองกำลังทหารเวียดนาม ปราบปรามผู้ก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้ลุงนนท์ช่วยวิเคราะห์หน่อย ว่าอันไหนยากอันไหนง่ายว่าอย่างนั้นนะครับคลิปนี้ลุงนนท์ก็เลยไปติดตามค้นคว้าข้อมูลนำเรื่องราวต่างๆมาพบปะมาพูดคุยให้พี่น้อง FC ได้ฟังกันนะครับ การปราบปรามผคในยุคก่อนในสมัยก่อนถือว่ายากถือว่าลำบากสุดๆพี่น้อง นะครับ 1หน่วยข่าวความมั่นคงเนี่ยเขาต้องบุกเข้าไปในผืนป่านะครับ ปลอมแปลงเป็นชาวบ้านเป็นชาวไร่ชาวสวนชาวนาไปเป็นครู อยู่ในถิ่นทุรกันดารเป็นนักท่องเที่ยวต่างๆ นะครับเข้าไปค้นคว้าไป ค้นหาว่าผกค ฐานปฏิบัติการเขาซ่อนอยู่ที่ใดของผืนป่า จากนั้นก็ รายงานกลับมาที่ต้นสังกัด ต้นสังกัดก็รายงานไปที่ผู้บังคับบัญชา รายงานไปที่กองบัญชาการกองทัพบก จากนั้นคณะนายทหารเสนาธิการต่างๆเนี่ยเขาก็จะ วางแผน เปิดยุทธการจากนั้นสั่งการมาที่ชค13ค่ายปักธงชัยค่ายปักธงชัยเนี่ยมันเป็นส่วนกำลังรบ มีหน้าที่แบกอาวุธปืนเข้าป่าเพื่อปราบปรามผกค ความยากความลำบากอยู่ตรงไหน ความยากความลำบากก็คือ ต้องบุกป่า ปีนเขาเข้าไปในป่าซึ่งลึกมาก ในระหว่างการเคลื่อนย้ายกำลังเข้าไปผกคเขาก็จะนำกับระเบิดต่างๆนำมาวางสลับซ้ายสลับขวาสลับฟันป่า เพื่อไม่ให้ ฝ่ายทหารพรานเนี่ยเข้าไปใกล้พื้นที่ของเขา บางครั้งขุดหลุมกวาดบางครั้งก็ใช้ลูกตุ้มเหมือนในภาพยนตร์นะครับเพราะฉะนั้น ภัยอันตรายมันหลากหลายทั้งจากผู้คนจากกับระเบิดจากหลุมขวากจากพิษภัยของไข้ป่าจาก สิงสาราสัตว์ ต่างๆนี่คือความยากความลำบาก ถามว่า ระหว่างผกคกับ กองกำลังทหารเวียดนามอันไหนยากอันไหนง่ายกว่ากัน การปราบปรามของผกคเนี่ยมันเหมือนเป็นงานมวลชนพี่น้องเพราะว่าผกคเนี่ยก็คือพี่น้องประชาชนคนไทยของเรา ที่ เขามีอุดมการณ์ของเขาเขาเคลื่อนหนีจากพื้นราบสู่ภูเขา มีคนมาชักมาชวน มาเขาเรียกว่าใส่สีตีไข่ทำให้ภาครัฐของเราเสียหาย ซึ่งในอดีตก็ต้องยอมรับตรงๆว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ หลายคนหลายท่านหลายหน่วยงาน เป็นปัญหาเป็นอุปสรรค ของชาวบ้านจริงๆเขาทนไม่ไหวทนไม่ไหวเขาก็ หนีขึ้นไปอยู่บนภูเขาไปอยู่ในป่า ใช่ไหมพี่น้องก็ไปทำมาหากินคือไม่ยอมลงสู่พื้นราบ การปราบปรามกองกำลังทหารเวียดนามเขาเคลื่อนเข้ามา มาตั้งที่เนินเนี่ยเรารู้อย่างชัดเจนเพราะว่าเขาไม่ใช่คนไทยอยู่ๆ เขาบุกป่าปีนเขาเข้ามาตั้งรกตั้งรากสร้างหลักปักฐานในพื้นที่ของเราเราเจ้าของประเทศเจ้าของบ้านเราต้องรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน จากนั้นก็เคลื่อนกำลังเข้าไปปราบปรามพอไปถึงตุ้มตามตุ้มตามยิงกัน เขาสู้เราไม่ได้เขาก็ถอนกำลังเขาก็ถอยออกไปเพราะว่ามันไม่ใช่ บ้านของเขา เราเป็นเจ้าของบ้าน เองบุกบ้านข้า ข้าไม่ยอม ข้าต้องเคลื่อนกำลังเข้าโจมตี ถามว่าความยากความลำบากอยู่ตรงไหนยากตรงที่ว่า เวียดนามเนี่ยเขามาจากต่างประเทศเขามีประสบการณ์การสู้รบค่อนข้างเยอะเขาเคยรบชนะสหรัฐอเมริกา เขาเคยรบชนะมาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นการที่เคลื่อนกำลังเข้ามาเพื่อจะยึดประเทศไทยเนี่ยเขาไม่กลัว พวกอาวุธยุทโธปกรณ์ของเขาเนี่ย ทันสมัยมากไม่ว่าจะเป็นกับระเบิดยุทธวิธีการวางกับระเบิดนะครับสลับฟันปลาสลับไปสลับมา เขาวางแผนแม้กระทั่งว่า จะกำจัดทหารพรานกลุ่มนี้จะใช้ระเบิดขนาดไหน จะกำจัดรถถังของฝ่ายไทยต้องใช้ กับระเบิด กี่ปอนด์ เขารู้หมดอาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะหยุดยั้งทหารไทยได้เนี่ยเขาก็จะใช้อาก้าใช้ M16 ใช้เซกาเซ่ใช้จรวด RPG หรือว่า M79 เขารู้หมดเขาวางแผนไว้หมด นะครับ ถามว่าระหว่างผค.กับทหารเวียดนามคนละอย่างกันพี่น้อง ทางฝากฝั่งของเวียดนามเนี่ยอาวุธยุทโธปกรณ์เขาทันสมัยมากกว่า การสนับสนุนในเรื่องของการรบ เขามีการ สนับสนุนมากกว่าดีกว่า ทางฝากฝั่งของผกค.คนที่จะเคลื่อนย้ายขนอาวุธยุทโธปกรณ์พวกเสบียงอาหารเข้ามาสนับสนุนเนี่ย น้อยมากนะครับส่วนมากก็เป็นพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตามเชิงเขาในเมืองเอาเข้าไปในพื้นป่าเอาไปได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าทางฝากฝั่งของเจ้าหน้าที่ทหารของฝ่ายเราฝ่ายไทยเนี่ยเขาก็ไม่ยอมเขาก็มีเจ้าหน้าที่ทางงานข่าวของเขาเกาะติดอยู่ตลอดเวลา นะครับเพราะฉะนั้น ความยากง่าย ทหารเวียดนามเนี่ย รบยากกว่าผกค.รบง่ายกว่าเพราะว่าอาวุธยุทโธปกรณ์เขาสู้เราไม่ได้ กำลังพลของเขาก็สู้เราไม่ได้ นะครับของเรามีฮอบินปับปับปับบินกาดยิงปับปับปับตุ้มตามตุ้มตามตุ้มดำผค.นะครับก็สู้ไม่ได้ ฝ่ายทหารเวียดนาม นะครับต้องยกให้เขาเพราะเขา มืออาชีพระดับโลกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการสู้รบของทหารเวียดนามเนี่ยจะเก่งกว่าผกค.เยอะถึงแม้ว่า เวียดนามเนี่ยจะเป็นต้นแบบของผกค.ก็ตาม แต่ มันคนละส่วนกัน ทหารของเวียดนามเนี่ยเขาเป็นทหารเขาผ่านการสู้รบมาไม่รู้กี่สมรภูมิเขารบเก่งมาก ความอดทนอดกั้น ความ ลำบากพวกหิวโหยพวกง่วงอะไรต่างๆเนี่ยก็ผ่านมาเยอะแต่ผกค.ของเราอยู่ในป่ามันก็ไม่มีอะไรก็นอนหลับโกนก็ ทหารบุกเข้าไปก็ยังไม่รู้เลยว่าทหารเคลื่อนกำลังบุกเข้าโจมตีฐานปฏิบัติการของตนเองเพราะฉะนั้นก็ยกให้เวียดนามเขาเป็นหนึ่ง ในเรื่องของการสู้รบนะครับ หากจะถามว่าในพื้นที่ภาคใต้ล่ะ ในพื้นที่ภาคใต้ตามที่ไปค้นคว้าข้อมูลพูดคุยกับน้องๆทหารพรานในพื้นที่ภาคใต้ภาคใต้เนี่ย มันรบยากกว่า ถามว่าทำไมถึงรบยากกว่าเพราะว่าการรบในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเป็นการรบ ในหมู่บ้าน เป็นการรบ ในเมือง เดินเข้าไปในหมู่บ้านเนี่ย สมมุติ ลุงนนท์เนี่ยเดินเข้าไปในหมู่บ้านในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เดินเข้าไปในพื้นที่จังหวัดปัตตานีก็แล้วกัน ลุงนนท์ไม่รู้ว่าใครเป็นใครในหมู่บ้านใครเป็นโจร ใครเป็นเจ้าหน้าที่ ใครเป็นหน่วยข่าวลุงนนท์เนี่ยไม่มีโอกาสรู้เลย เพราะว่า โจรก็อยู่ในหมู่บ้าน ออกจากหมู่บ้านพอขึ้นบนเขาเขาเป็นโจรพอลงจากภูเขาเข้ามาหมดในหมู่บ้านก็เป็นชาวบ้าน ในตัวเมืองในตัวจังหวัดในตัวอำเภอก็เช่นกัน นะครับเราไม่รู้เลยว่าใครเป็นใคร นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนี่ย มันยากในเรื่องของการปฏิบัติภารกิจ อยู่ๆเขายืนอยู่ข้างถนนทหารจะเดินไปจะไปควักอาวุธปืนยิงตุ้ม เขาเป็นใครเรายังไม่รู้เลยเราไม่ใช้อาวุธกับเขามันไม่ได้ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่ทหารของเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ยากมาก เขารบในหมู่บ้านรบในเมือง ผกค.อยู่บนภูเขานี่คือการรบในป่า ทหารของเวียดนามอยู่ตามป่าตามเขาตามตะเข็บชายแดน รบง่าย เรารู้ตัวตนรู้ว่าใครเป็นใครผค.เราก็รู้ว่าผค.เวียดนามเราก็รู้ว่าเวียดนาม แต่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในหมู่บ้านเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครใครเป็นแนวร่วมใครเป็นแกนนำใช้อาวุธยุทโธปกรณ์อะไรเราไม่รู้ อาจจะมีพี่น้องหลายคนหลายท่านเถียงลุงนนท์ว่ารู้เรามีหน่วยข่าวเรารู้หมดแล้วว่าใครเป็นใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ถึงแม้ว่าจะรู้แต่ถามว่ารู้จริงไหม รู้ไม่จริงนะครับจะรู้ก็ต่อเมื่อ ไปจับ เขาเรียกว่าคนร้ายได้ก็เอามาสอบสวนเขาก็คิดว่าคนเนี้ย แต่ลึกๆคนนี้มันไปทำอะไรมาบ้างเนี่ยมันก็ไม่รู้นะพี่น้อง อาจจะคือสับสนนิดนึงนะครับเพราะว่าในช่วงที่เกิดเหตุในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ลุงนนท์ไม่ได้ลงไปปฏิบัติภารกิจแต่มีพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องลงไปค่อนข้างเยอะปัจจุบัน มีเพื่อนๆของลุงนนท์ลงไปประจำการในพื้นที่จังหวัดปัตตานีก็มีจังหวัดนราธิวาสรุ่นเดียวกันนี่แหละยังไม่เกษียณเขาก็ประจำการอยู่ที่นั่นหลายนายเหมือนกัน เดินทางไปจากกรมทหารพรานที่ 14 นะครับแต่เดิม ป้องกันประเทศอยู่ชายแดนด้านจังหวัดกาญจนบุรีแถวสังขละบุรีแถว ชายแดนพม่านะครับปัจจุบันถูกส่งไปที่นู่นส่งไปได้1 ปีแล้วยังไม่ถอนกำลังถอยออกมาพี่น้องบอกว่า ช่วงปีพ.ศ. 2565 ถึงจะ ได้กลับมายังพื้นที่เดิมคือตะเข็บชายแดนไทยพม่าด้านจังหวัดกาญจนบุรี ผมก็เลยสอบถามว่าความยากความง่ายระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ตะเข็บชายแดนด้านนี้ปราบปรามผค.ปราบปรามกองกำลังทหารเวียดนามกับปราบปราม ผู้ก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้อันไหนง่ายกว่ากันเขาบอกปราบปรามผค.ปราบปราม ทหารเวียดนามเนี่ยง่ายกว่าเยอะ ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ตามที่ผมบอกไม่รู้ว่าใครเป็นใครมันมั่วไปหมดนุงนางไปหมดทั้งหน่วยข่าวทั้งทหารทั้งตำรวจหน่วยข่าวของตำรวจหน่วยข่าวของทหารทั้งทหารพรานทหารราบทหารม้า เต็มพื้นที่ ผมมองว่าอาจจะมากกว่าผู้ก่อการร้ายด้วยซ้ำนะครับแล้วงบประมาณที่ ลงไปตามที่มีข้อมูลก็ค่อนข้างเยอะนะครับแต่พี่น้องทหารพรานของเราก็ทำงานค่อนข้างหนักนะครับ ผู้บังคับบัญชาเขาก็ทำงานหนักเหมือนกัน มีหลายส่วนมีหลายคนบอกว่าโอ้ยมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ นะครับจริงๆแล้วให้พี่น้องลองนึกดีๆนะครับ อย่างเราไปปฏิบัติภารกิจไปแค่ปี2ปีจะไปเอาผลประโยชน์ตรงไหน นะครับ แต่ถ้าเป็นนักการเมืองเนี่ยว่าไม่ได้เพราะว่าบ้านเขาอยู่ตรงนั้น เขาสร้างเครือข่ายอิทธิพลเนี่ยค่อนข้างเยอะค่อนข้างใหญ่ นะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตัวเล็กๆพวกทหารพรานอาสาสมัครทหารพรานตำรวจตระเวนชายแดนพวกทหารพวกพลทหารนี่ไปเอาผลประโยชน์ตรงไหนพี่น้อง มีแต่ไปจับ จากนั้นถูกเขายิงถูกเขาวางกับระเบิดเสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้น ภารกิจที่ยากที่สุดคือ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ รองลงมา คือกองกำลังทหารเวียดนาม ง่าย หมูสุดคือปราบปรามผกค ฟันธง เล่ามาถึงตรงนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ พี่น้อง FC ท่านใดที่จะฝากข้อคอมเมนต์ก็ขอให้ ใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะครับอย่าว่ากล่าวให้ร้าย ผู้หนึ่งผู้ใดนะครับเพราะว่ามันจะเสียหายเกิดการโต้เถียงกันไปมา เราประชาชนคนไทยเราต้องมีความรักความสมัครสมาน ไม่อยากให้มีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินไทย เราอยู่ในประเทศไทยเราต้อง มีความรักชาติรักศาสนารัก พระมหากษัตริย์ นี่คืออุดมการณ์ของลุงนนท์ เล่ามาถึงตรงนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านขอบคุณครับ สวัสดีครับ